ให้การซื้อขายสินค้าของเซ่นไหว้ประเพณีตรุษจีนมีความคึกคักมากขึ้น รวมทั้งเพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีการเซ่นไหว้บรรพบุรุษของชาวไทยเชื้อสายจีน ตลอดจนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวรวมทั้งให้มีเงินไหลเวียนสู่ท้องถิ่นและจังหวัดตรังมากยิ่งขึ้น สำหรับการจัดกิจกรรมภายในงานครั้งนี้ประกอบด้วย การประกวดธิดาไชนีสการแสดงบนเวที การแข่งขันกินบะหมี่ การแข่งขันกินขนมเข่ง การแข่งขันตัดกระดาษแดง การแข่งขันรองกระป๋องขนมเข่ง
ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ได้รับเงินสด 3,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กหญิงรุจิรดาเกตประกอบ ร้านเสริมสวยไพรไทย ส่งเข้าประกวดนะคะ จะได้รับเงินรางวัล 2,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรค่ะ
Huaiyod ซึ่งดูเหมือนจะเป็นนายอำเภอตัวจริงไปแล้ว เพราะเราเจอกันในตำแหน่งนี้หลายปี ท่าน หัวหน้า ของงานการท่องเที่ยวของททท.จังหวัดตรังคุณจรัญ อาจารย์ สุนทรี อดีตผู้อำนวยการหอจดหมายเหตุจังหวัดตรัง รวมถึง ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ
ประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ปกครองนะคะ ตอนนี้ลูกยังร้องอยู่นะคะใครที่ทำลูกหายให้มารับด้านข้างเวทีค่ะเป็นเด็กชายนะคะอายุประมาณ2 ขวบ คำแนะนำนะคะสำหรับเด็กๆที่เห็นนะคะไม่ใช่ว่าทุกคนสามารถเล่นได้สำหรับดอกไม้ไฟแบบนี้นะคะต้องเป็น ขอเสียงปรบมือดังๆสำหรับการแสดงชุดนี้นะคะอย่าเพิ่งลงนะคะ
祥如意，มั่งมีสีสุข 万事如意 สมความปรารถนาทุกประการ 新春愉快 มีความสุขในวันตรุษจีนค่ะ
ก็จงมีแต่ความสุขนะครับมีความเจริญนะครับ กิจการรุ่งเรืองนะครับตลอดปีและก็ตลอดไปนะครับเฮงๆตลอดปีนะครับ ซินเจียยุยซินนี่หัวใจ ขอบคุณครับ